เดลิเวอรี่ได้แล้วค่ะ
ฉันเอาถุงนี้แหละ เท่าไหร่
ขอโทษนะครับ อันนี้มาออเดอร์ลูกค้าผม เดี๋ยวลูกค้ารอนะครับ
นี่ ฉันรู้จักเจ้าของร้านนะ เจ้าของร้านมาพวกแกเนี่ยเดือดร้อนแน่ๆ
ฮัลโหลครับ
อยู่ไหนเนี่ย
ผมกำลังมารับออเดอร์แล้วครับ
คุณมันจะเที่ยงแล้วนะ ผมหิวจะแย่แล้วเนี่ย ถ้าคุณยังไม่รีบมา ผมไปกดยกเลิกอย่างนี้แหละ
ครับครับครับ ผมจะรีบเอาออเดอร์ไปส่งนะครับ อย่าเพิ่งยกเลิกออเดอร์ผมนะครับ มารับออเดอร์ครับ
เดี๋ยวคุณลูกค้านั่งรอก่อนนะคะกำลังทำให้ค่ะ
ช่วยเร่งให้ผมหน่อยนะครับผมพอดีผมรีบอะครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ
น้องคะพี่เอาเล็กหมูตุ๋นกลับบ้าน3ชุดค่ะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ ออเดอร์เดลิเวอรี่ได้แล้วค่ะ
ฉันเอาถุงนี้แหละ เท่าไหร่
แต่ว่าถุงนี้มันเป็นของพี่ไรเดอร์นะคะ
ขอโทษนะครับ อันนี้มาออเดอร์ลูกค้าผม เดี๋ยวลูกค้ารอนะครับ
เนี่ยฉันรีบ ฉันขอก่อนไม่ได้หรือไงเรา
คุณไปต่อคิวสิ
นี่คุณจะมาแซงคิวคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะ คุณเห็นไหมว่าฉันเองก็ต่อคิวอยู่ น้องไรเดอร์คะอย่าไปยอมนะ
คุณไปต่อคิวเถอะครับ เดี๋ยวลูกค้าผมรอ เดี๋ยวเขาจะยกเลิกออเดอร์ผมนะครับ
ใช่ค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าไปต่อคิวดีกว่านะคะ
ฉันรีบ ฉันจะเอาถุงนี้ นี่ ฉันรู้จักเจ้าของร้านนะ ถ้าเจ้าของร้านมา พวกแกเนี่ยเดือดร้อนแน่ๆ
เสียงดังอะไรกันคะ คุณลูกค้าคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
คือว่าคุณลูกค้าท่านเนี้ยค่ะ เขาจะมาแซงคิวพี่ไรเดอร์อะค่ะ แล้วเขาก็ยังอ้างด้วยนะคะว่าเขารู้จักพี่บี
เท่าที่จำได้ ฉันไม่รู้จักคุณลูกค้าเลยนะคะ
เออ เธอเป็นเจ้าของร้านเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วสรุปคุณลูกค้าคือใครคะ
เออ คือ
คุณลูกค้าคะ คุณจะมาอ้างว่ารู้จักคนโน้นคนนี้เพื่อให้ตัวเองได้รับสิทธิพิเศษเหนือคนอื่นมันเป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วถ้าคุณลูกค้าแซงคิวคนหนึ่งอะแล้วลูกค้าท่านอื่นๆที่เขามารอคิวมันจะช้าไปด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะ ถ้าคุณลูกค้าไม่ยอมต่อคิว ทางเราก็ขายให้ไม่ได้นะคะ พี่ไรเดอร์คะ รีบเอาออเดอร์ไปส่งให้ลูกค้าเถอะค่ะ เดี๋ยวทางนี้บีจัดการเอง ยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ คุณลูกค้าคะ คราวหลังอ่ะ คุณลูกค้าควรมีมารยาทมากกว่านี้นะคะ จะมาแซงคิวคนอื่นแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ การต่อคิวอ่ะมันเป็นมารยาททางสังคมเบื้องต้นเลยนะคะ แล้ว ถ้าคุณทำแบบเนี้ย คนอื่นเขาจะหาว่าคุณไม่ได้รับการอบรมนะคะ เออคุณลูกค้าคะต้องขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้น้องรีบทำให้เลยค่ะโทษด้วยนะคะ
ค่ะ
เออน้องครีมต่อไปอ่ะ ถ้ามีใครแอบอ้างว่ารู้จักพี่อีกอ่ะไม่ต้องให้แซงคิวนะ เพราะใครมาก่อนก็ต้องได้ก่อนทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
อ่ะรีบทำให้ลูกค้าเลยค่ะ
คุณไปต่อคิวเถอะครับ ลูกค้าผมรออยู่ เดี๋ยวลูกค้าผมจะยกเลิกออเดอร์นะครับ
ใช่ค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าไปต่อคิวดีกว่านะคะ
ฉันรีบ ฉันขอก่อนไม่ได้หรือไง นี่ ฉันรู้จักเจ้าของร้านนะ ถ้าเจ้าของร้านมา พวกแกเนี่ย เดือดร้อนแน่
เสียงดังอะไรกันคะเกิดอะไรขึ้นคะคุณลูกค้า
พี่บีคะคือว่าคุณลูกค้าท่านเนี้ยค่ะเขามาแซงคิวพี่ไรเดอร์ค่ะแล้วเขาก็ยังอ้างด้วยนะคะว่าเขารู้จักพี่บีค่ะ
เออ เท่าที่จำได้ฉันไม่รู้จักคุณลูกค้าเลยนะคะ
เออเธอเป็นเจ้าของร้านเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วสรุปคุณลูกค้าเป็นใครคะ
เออคือ
คุณลูกค้าคะ คุณจะมาอ้างว่ารู้จักคนโน้นคนนี้มันเป็นไปไม่ได้นะคะที่จะมาแซงคิวคนอื่น คุณจะมารับสิทธิพิเศษแบบนี้โทษ ลืม
ไม่เป็นไรขึ้นรถ